สวัสดีครับเอ่อทุกวันนี้เราคงจะหนี AI หรือปัญญาประดิษฐ์กันไม่พ้นแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แบบว่ามันอยู่รอบตัวเราจริง
ครับ ทั้ง ChatGPT ที่เอ่อช่วยเราเขียนงานได้
ๆ ค่ะ Midjourney ก็สร้างภาพสวย ๆ ได้ หรือพวกบอทต่างๆ ที่คุยกับเราได้เร็วมาก
ใช่เลย แล้วที่น่าทึ่งคือมันดูเหมือนจะคิดเองได้จริง ๆ นะครับ
อืม นั่นสิคะ ความสามารถที่มันก้าวกระโดดขนาดนี้ ก็เลยทำให้หลายคนสงสัยนะคะว่าแบบไอแนวคิดเรื่องเครื่องจักรคิดได้เนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ ใครเริ่มคิด หรือว่ามันเพิ่งมีมาไม่นานนี้เอง
นั่นแหละครับ ประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เรามีข้อมูลหลาย ๆ ส่วนอยู่ครับ ก็จะพาไปสำรวจเส้นทางของ AI กัน
อืม
ตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นไอเดียแรก ๆ เลย มาดูกันว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง จนมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไง
ค่ะ การเดินทางนี้ต้องย้อนไปไกลเหมือนกันนะคะ จุดเริ่มจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องคอมพิวเตอร์ซะทีเดียว
อือฮึ
แต่มันคือการวางรากฐานทางเอ่อความคิดตรรกะคณิตศาสตร์ที่แบบพยายามจะเข้าใจว่าคนเราคิดยังไง แล้วจะจำลองมันออกมาได้ไหม
ครับ แล้วถ้าพูดถึงคนสำคัญสำคัญเนี่ยข้อมูลก็ชี้ไปที่ Alan Turing เลยนะครับ นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษ
ใช่ค่ะ ใช่ Alan Turing นี่สำคัญมาก
ประมาณกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ เขาตั้งคำถามที่แบบคลาสสิกมาก เครื่องจักรจะคิดได้หรือไม่
อืม คำถามนี้ตอนนั้นถือว่าท้าทายความคิดเดิมๆมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะยุคนั้นเครื่องจักรคือทำตามสั่งไปเป๊ะ
ใช่ค่ะ การถามว่ามันจะคิดได้ไหมเนี่ย มันเหมือนเปิดโลกใหม่ทางความคิดเลย
แล้วมันก็โยงไปถึง Turing Test ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การทดสอบว่าเครื่องจักรจะแสดงความฉลาดได้เทียบเท่าคนไหม อันเนี้ยถือเป็นหมุดหมายสำคัญจริง
น่าสนใจครับ แค่คำถามเดียวจุดประกายได้ขนาดนี้ แล้วจากคำถามมันไปสู่การสร้างสิ่งที่คิดได้จริง ๆ จัง ๆ ยังไงต่อครับ มีเรื่อง Neural Network ด้วยใช่ไหม
ๆ ค่ะ ก็พอมีแนวคิดพื้นฐานแล้วเนี่ย เขาก็พยายามจะสร้างเอ่อแบบจำลองการทำงานของสมองคนเราขึ้นมาในคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ที่เรียกว่า Neural Network หรือโครงข่ายประสาทเทียมอะค่ะ
ครับครับ
มันคือความพยายามเลียนแบบเซลล์ประสาทในสมองเราเนี่ยแหละค่ะทำให้คอมพิวเตอร์มันเริ่มเรียนรู้จากข้อมูลได้ ไม่ใช่แค่ทำตามโปรแกรมเป๊ะๆ
โห
อันนี้คือรากฐานสำคัญของ AI ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลย
อืม
อย่าง ChatGPT ก็มาจากตรงนี้แหละค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าแนวคิด Neural Network จะมีมานานขนาดนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะมีคอมพิวเตอร์แรงๆ พอจะรันมันได้จริง ๆ ด้วยซ้
ใช่ค่ะ นานมาก
ำ แต่เส้นทางก็ไม่ได้สวยหรูตลอดนะครับ เห็นว่ามีช่วงที่เรียกว่า AI Winter ด้วย
อืม มีค่ะ เป็นช่วงที่แบบความคาดหวังมันพุ่งสูงมาก แต่เทคโนโลยีจริง ๆ มันยังไปไม่ถึงจุดนั้น
อ๋อ คือเหมือนกับว่าสัญญาไว้เยอะแต่ทำไม่ได้จริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เช่น จะแปลภาษาได้สมบูรณ์แบบ หรือมีหุ่นยนต์ที่แบบมีสามัญสำนึกเหมือนคนเลย
ครับ
พอทำไม่ได้จริงก็เกิดความผิดหวังครั้งใหญ่เลย
อืม
งบวิจัยโดนตัด โครงการต่างๆ ก็ เอ่อพับไป
เหมือนเข้าสู่ยุคน้ำแข็งไปเลย
ใช่ค่ะ เอ ไอ กลายเป็นเหมือนเรื่องเพ้อฝันไปพักใหญ่ ๆ เลยค่ะช่วงนั้น
เป็นบทเรียนละครับแคร์ไว้นะครับ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ AI มันฟื้นกลับมาได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
มันมีปัจจัยสำคัญ สอง อย่างที่มาเจอกันพอดีค่ะ หนึ่ง คือ Big Data
ข้อมูลมหาศาล
ใช่ค่ะ ข้อมูลเยอะมาก ๆ ที่เราสร้างกันตลอดเวลาในยุคดิจิทัลเนี่ยแหละค่ะ สอง ก็คือพลังการประมวลผลที่มันก้าวกระโดดมาก
อ๋อ โดยเฉพาะจาก จี พี ยู
ๆ ใช่เลยค่ะ จี พี ยู หรือชิปการ์ดจอ ที่เดิมเขาออกแบบมาเล่นเกม แต่ปรากฏว่ามันเก่งเรื่องคำนวณคณิตศาสตร์ซับซ้อนของ AI มาก
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าพอมีทั้งวัตถุดิบคือข้อมูลเยอะๆ กับเครื่องมือคือพลังประมวลผลแรงๆ
ๆ อือหือ
ไอ้สูตรเก่าอย่าง Neural Network ที่เคยดูเหมือนทำไม่ได้ ก็เลยกลับมาทำได้จริง กลายเป็น AI เก่งๆ แบบทุกวันนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัย สอง อย่างนี้แหละที่ทำให้โมเดล AI ซับซ้อนซ้อน มันเรียนรู้จากข้อมูลจริงมหาศาลได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น
จน AI ไม่ได้อยู่แค่ใน lab แล้ว
ใช่ค่ะ มันออกมาอยู่ในชีวิตประจำวันเราเลย แทรกซึมไปเกือบทุกวงการแล้ว ตั้งแต่แนะนำสินค้าออนไลน์ ช่วยหมอวินิจฉัยโรค หรืองานสร้างสรรค์ก็มี
เท่ากับว่าการเดินทางของ AI นี่มันยาวนานมากนะครับ กว่า เจ็ดสิบ ปีเลย จากแนวคิดปรัชญาสู่การทดลอง การสร้างแบบจำลอง
อืม
ผ่านช่วงที่คนเมินจนกลับมายิ่งใหญ่ในยุคเรา กลายเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกไปแล้ว
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ก็ชี้ให้เห็นมุมมองที่น่าสนใจตอนนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ว่าสถานะของ AI มันกำลังเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นแค่เครื่องมือ tool เฉยๆ เนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงาน colleagues ของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
โห จากเครื่องมือกลายเป็นเพื่อนร่วมงาน ฟังแล้วชวนคิดตามเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เราใช้โปรแกรมแล้วสิ
ใช่ค่ะ มันเหมือนมีผู้ช่วยคิดอยู่ข้างๆ เรามากขึ้น
อืม
และนี่ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ ที่ข้อมูลเขาทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันค่ะ
ครับ ว่ายังไงครับ
ว่าถ้า AI พัฒนาจากการคิดได้ มาสู่การเป็นเพื่อนร่วมงานของเราจริง ๆ จัง ๆ แล้วล่ะก็
ครับ
ความสัมพันธ์รูปแบบใหม่นี้ แล้วก็วิธีการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับ AI ในอนาคตอันใกล้นี้ หน้าตามันจะเป็นยังไงกันแน่ น่าคิดนะคะ